ตอนนี้มาหอดเฮือนของซุปเปอร์นี่แล้ว มาสู่เอาทีมงานได้ไปมื้อนี้ สำบายดี FC นะ
สบายดี
เอาสำบายดีจันบัง
สบายดี
สำบายดี FC
กำลังเตรียมตัว
เด้ทางน้องสาวเฮา
หนาวหนาวมื้อนี้หนาว
นำหลายหลายคนอยู่ได้ทีมงานเฮามื้อนี้ ใส่สำบายดี FC เพิ่นดูน้องละสำบายดี FC ดู เอาสำบายดี FC ดู ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งน้ำกันมื้อนี้เฮาสิไปไสไปขึ้นรถไปเตรียมออกเดินทาง เตรียมออกเดินทางเตรียมออกเดินทาง นี่ทีมงานเฮาเตรียมอะยะเตรียมออกเดินทาง <laughs> เออ ฮะชิมขนมเป็นได
ครับ
ฮะคักอยู่บ่
ชิมดูครับ
แป้งเป็นอะไรกันผสม
ยังบ่ทันได้กิน
นุ่มกรอบ
นุ่มบ่
นุ่มบ่
โอ้มีช็อกโกแลตแน่กระแซ่
ฮะ
ช็อกโกแลต นิดหน่อยมักกินช็อกโกแลต
ไปเกี่ยมมาเดินทางเฮาบ่นี่เข้าสู่บ้านโพนทันแล้ว นี่แม่นหมู่บ้าน
โพนทัน
ต่อกัน
อยู่เกินอยู่บ่ค่อยอยู่
บ่แม่นอยู่สิแม่นท่าอยู่หน้าพุ่นแหละเบิดพุ่นแหละ
ผู้ที่เฮาสิไปหาเพิ่นมื้อนี้นั่นสงสัยเพิ่นสิออกไปถ่าอยู่หน้าแล้ว เพราะว่าอยู่บ้านนั่นแนมเขาเฮือนเพิ่นแล้วบ่เห็นไผอยู่ซ้ำนี่
นี่เด้สิมาคือบ่บอกซะ
ไป
เอาเล็ดมา
เออ
ฮอดใจกลางหมู่บ้านแล้วตอนนี้ ทางเส้นนี้นี่คันเฮาไปเลยนี่ฮอดสอดฮอดห้วยขะยองออกศรีวิไลออกบ้านดงดอกไม้พุ่นแหละเนาะทางเส้นนี้
ถ้าเราถ่าย
ออกไปวิทย์บ้านแล้วนี่มันสิมีเนาะทางเลี้ยวอยู่ทางเบื้องซ้ายมือแล้วแม่นเฮาเลี้ยวเข้าไป
เป็นทางแดง
เลี้ยวเข้าไปบ่ไกลปานใดก็แลมเห็นแล้ว
ชอบเป็นรถแห่นะเนี่ยมัน
อ้าวเลี้ยวซ้ายบาดนี้ อ้าวเลี้ยวซ้าย ไปอีกจักหน่อยก็ฮอดแล้ว
เอาต้นแดงๆ
เออฮอดแล้วผู้แนมลัดคุณเห็นแล้วทาง
จำมัน
คันชลประทานใหญ่แนมลัดไปโอ้ทางเบื้องผู้
มีแต่มันนะบาง
สิขายเนี่ย
เลี้ยวซ้ายอีกบาทหนึ่งเข้าสู่คันชลประทานแล้วบาทนี้อ้าวนี่มันคันชลประทานเนาะนี่น้องใหญ่
เจ้าเห็นยังปาร์ตี้ได้
นี่ได้สามคนมาถ่าย
ส่วนเพิ่นอยู่ได้
พูดว่าคนไทยนี่แหละ
ส่วน
เออเพิ่งย้องขอบคางนี่ เบื้องนี้แม่น
นาแซง
ทุ่งนาแซง อ๋อ
เทียงอาสิมา
ชลประทานตัวนี้นี่กลุ่มบ่ได้แถวนี้เนาะบริเวณนี้เนาะ โอ้ กลุ่มเลยนี่ อ๋อ โอ้กว้างใหญ่เนาะ
อยากเราเห็นอย่างนะ จอดให้ลงก่อนนะอย่าไปคุยลง เปิดไว้เสียงค่อยคอยเบรก เขาสิเอาเขาเกาะ
อ้าวสำบายดีสำบายดีสำบายดี นี่ทีมงานนั่งถ่า
สบายดี
<laughs> นี่เด้น้อง
แม่ปุ้งสบาย
น้องแทนเฮา นางเอกมิวสิกอัน ยังเบาเฮิม เบาเฮิมเจ้าสาวสำหน่อย
พากันนั่งอยู่
ตั้งแต่หลายปีก่อนตอนนี้เพิ่น เด้อ
กินยังกับไปท้องเลยปุ๊
<laughs> อันนี้บอนเพิ่นอยู่นี่บอน น้องแทนเพิ่นอยู่ กับครอบครัวเพิ่นแหละอยู่ไฮ่อยู่นา ส่วนเฮือนมันอยู่บ้านเพิ่นแหละอยู่บ้านใหญ่เพิ่นแหละอยู่กลางบ้านเพิ่นแหละเนาะ นี่ลงมาฮอดมาถึง โอ้อยู่มื้อนี้ไปมามื้อก่อนนั่นว่าฮ้อนแล้วเพิ่นยัง เย็นเนาะมื้อนี้แห้งมามื้อนี้อากาศเย็นนี่แห้งก็เย็นเขาตื้ม จนหนาว เอ้านี่อ้อมหอบของเพิ่นมีหนองเด้อหนอง นี่ หนองนี่ นี่ โอ้ย น้ำใสคักปานหยังนี่ อันนี้นี่ ต้นงิ้วก็มีนี่ต้นงิ้ว เด้ นี่ต้นงิ้ว อันนั้นต้นม่วง ต้นม่วง20 เซนเนาะ เด้อัน สามีเพิ่นสามีน้องแทนใหญ่เอาสำบายดี FC เพิ่นนะดู เด้ นี่มะม่วงใหญ่เนาะ มะม่วง20 เซนเนาะตัวนี้เนาะ
อยู่ข้างนั้นได้
ขายเบื้องนั้นหลายเนาะ อันนี้มันงัวเจ้าเบิดบ่นี่ นั่น จักโตเลย คือมีแต่แม่มันลูกมันบ่มีบ่ ต้นมะขาม นี่คือว่าธรรมชาติอ้อมหอบโอ้ คักหลายคักหลายคักหลาย เบื้องนี้แม่นทงนาแซงเด้อเบื้องนี้ทงนาแซงนี่กำลังเขียวกำลังงาม นี่ นั่น พุ่นเพิ่นเก็บหอย เชอรี่อยู่พุ่น ทางเจ้าของ อันเฮือนเจ้าของซ่านเจ้าของ อยู่บนนี้ละเนาะ นี่ พุ่น ทุ่งกว้างพี่น้องพุ่นไปฮอดพุ่นแหละต่อกับของบ้านนาคำไปเลยพุ่นซอดพุ่น ถือว่าชลประทาน ตัวนี้กุ้ม นี่ โอ้ฝนยิ้มๆไปเลยพี่น้อง อันนี้แม่นลักจับสัญญาณ เนาะสภาพดินฟ้าอากาศเด้อพี่น้องตัวนี้ ฝนที่ตกฟ้าสิลงเนี่ยถือว่า สัญญาณตัวนี้สิฮ้องสิดังโลดเนาะเฮาย่างกาย นี่ เด้ เป็นตาอยู่สมควรเนาะ ธรรมศาสตร์ อันนี้เป็นเด้โอ้ป่า น้ำใส น้ำใสแห้งจนเห็นป่าเนี่ยเห็นป่าเลย นี่ เด้โอ้ เป็นตาอยู่เป็นตาเซา ดีสบายดี เจ้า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 โอ้เด้เพิ่นไปเก็บบักหอยนี่
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่นี่พุ่นเต็มเบิ่งแน่พุ่น ผู้ หลายอหลีเนาะนี่นะหั่นเนาะ
กัดกุกเข่า
กัดกุกเข่าดีหลายเนาะ <laughs> เด้เอาคือได้เพิ่นเฮ็ดทั้งเทิง นี่ เอาล้างคักๆ ลงข้าวเดียวนี่หั่นเนาะ
ลงไปวังใดนี่แหละ
เจ้าเจ้า โอ้เป็ดไก่ก็หลาย ธรรมชาติดี นี่ อ๋อโอ้คักหลายคักหลายบรรยากาศ บรรยากาศธรรมชาติดีหลาย โอ้อยู่กับธรรมชาติ <laughs> กิน ยุ่มๆมาเลยบาดนี้ <laughs> นี่
พ่อสิออกมา
อ้าวกำลังติดเตา <laughs> ติดเตา ต้มหอย ปิ้งหอยเด้อมื้อนี้ ปิ้งหอยแก้มมื้อนี้ <laughs> นี่หอยตัวเพิ่นเก็บขึ้นมาบางกี้นี่แหละ เป็นไงน้องละ จี้หอย
ไหมเบิด
ฮะ
ไหมเบิด
ไหมเบิดว้าย <laughs> จี้หอยใหม่ เอาจี้หอยจี้หอยนี่นี่โอ้ ลาดแจ่วซีฟู้ดพุ่น
แจ่วซีฟู้ด
พุ่น ปาด
หอย
เป็นแนวใดเจ้า
พุ่น นี่
เบิ่งสิจับให้
นี่ โอ้ ทั้งใหม่มันคือเอาไว้เสื่องไว้ลุ่มเว้ย
บ่ได้ไหม้ สีมัน
สีมันซื่อบ่ เออ เอา โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่ดอกเนาะ นี่
หอยเชอรี่
เฮ็ดแนวใดจะสิกิน
หอยเชอรี่
เฮาก็เกรงใจกัน
คัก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  มาเด้อ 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 นี่ จามหอย มื้อนี้จามหอย มาพบ
มาไหม
นี่
มะพร้าวก็มี
พบกัน พบกัน เฮ้ย มาหมากพร้าว ว่า
เนี่ยใหญ่เบิ่ง
เออ
โอ้ บุญบ้านเนาะ สิขึ้นมาเก็บบักหอยบ่แล้ว
เนาะ
เก็บไปหยังแต่บาง
เก็บมื้อจ้ามนั่นนี่
น้ำมะพร้าวสดๆ ได้นี่นะ
ใส่น้ำมะพร้าวบ่นี่ โอ้ เฮ็ดอะไรกินบ่นี่
หอยนั่นแซ่บ กินแล้ว กับเบียร์
กินโลด
บุญก็ฮู้จักบ่แฮง ใกล้มื้อมันละ
แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> ห่วย เที่ยวขึ้นเที่ยวลงแท้น่ะ แม่ปุ้งเฮาน่ะ
แล้ววันนั้นแทนจะได้ลูกก็ดีอยู่จัง
อืม